GoPro หายนะ <laughs> วิ่งกลับไปหามา
ไหนสารภาพผิดสิว่า
ลืม GoPro ครับ วิ่งกลับไปเอามาระยะทางนั้นประมาณ2 กิโล
วิ่งหน้าตั้งเลยใช่ไหม
วิ่งหน้าตั้งแบบว่า แย่เลย
เออแล้วก็คือลืมแล้วก็เดินมาไม่ได้มีใครทักใด
สวัสดีค่ะ เรากำลังจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว ยังสถานที่ที่ถ้าใครมาไทเปหรือไต้หวัน ครั้งแรกจะต้องไม่พลาด ตึก Taipei 101 กับ Cheek Journal in Taiwan ค่ะ วิธีเดินทางไป Taipei 101 หรือตึก Taipei 101 นะคะ ก็ไม่ยากเลย เพียงแค่เพื่อนๆ นั่งรถไฟ MRT สายสีแดงนะคะ ไปลงที่สถานี Taipei 101 หรือ World Trade Center นะคะ แล้วก็ออก Exit 4 ก็จะถึงทันทีค่ะ
ก็ ตอนนี้อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ตอนนี้จะไป Taipei 101
เออ
ออกทางออก4แล้วก็จะเจอ Visitor Information เขาก็จะให้อันเนี้ยมา
อืม
น่ารักมากเลยอ่ะ มันเป็นแบบแต่ละพื้นที่อ่ะ แล้วเขาก็จะมีแนะนำ
อืม
ปกก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือเหมือนแต่ละที่เขาก็จะมี information
ที่ไม่เหมือนกัน
เออแล้วแจกฟรีด้วยนะแล้วแบบที่สะดุดตาคือปกมันสวยมาก
ใช่ ก็คือวัดหลงซานก็อันหนึ่งใช่ป่ะแล้วที่เนี้ยก็มาเจออีกแล้ว
อืม
สีส้ม
อืม เอาโชว์ปกหน่อย
สีส้ม นี่
ปกมันเป็นกราฟิกสวยมาก
แล้วก็คือมันจะแสดงแผนที่เที่ยวของแถวนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนแบบ walking map ถ้าเราแบบเน้นเดิน
อ๋อ
ก็แบบเอาไปเผื่อแหละ เผื่อว่าแบบลองเดินดูว่ามีอะไรบ้าง มันก็เป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อ
แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ undiscover ของไทเปทั้งหมดเลย
อืม แล้วนี่กำลังจะไปไหนอะ
ไปกิน เสี่ยวหลงเปา
ถึงเวลากินอีกแล้ว
ใช่
เสี่ยวหลงเปานะรอบนี้อันนี้คือแบบเป็นของขึ้นชื่อของไทเปมาก
จริงๆที่ไทยก็มี แต่เขาบอกว่าไม่เหมือนกินที่นี่ ก็เลยต้องมาลอง
วันนี้ลองกินสตาร์บัคไปก็รู้สึกว่า
ก็ไม่เหมือนอีกเหมือนกัน
ก็ไม่ค่อยเหมือนเมืองไทยนิดนึง
จริงๆสตาร์บัคแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันแหละแต่บังเอิญสตาร์บัคที่เราไปอ่ะ
อืม
มันบังเอิญมากๆเลย มันดันเป็นบ้านเก่าสมัยสงครามโลก
อืม
ก็เลย ได้กินสถานที่ด้วย
น่าจะถึงแล้วมั้ง
นี่เจอเลย ขึ้นมาเจอเลยจริงๆ
ก็คือร้านที่เราเห็นในเมืองไทยนั่นแหละก็คือร้าน Din Tai Fung นะเขาบอกว่าที่นี่มาก็ต้องกิน เสี่ยวหลงเปากัน ก็เดี๋ยวเรามาดูนะ ว่าเป็นยังไงนะครับ
ถ้ามาไต้หวันเนี่ย ก็ต้องไม่พลาดที่จะมาชิมร้าน Din Tai Fung ชื่อดังในเรื่องของเสี่ยวหลงเปา ที่เขาว่ากันว่ารสชาติไม่เหมือนที่สาขาในประเทศไทยเลยนะคะ ไปชิมกันเลยค่ะ คิวค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย
เหนื่อยไหมจ๊ะ
เหนื่อย
แต่เพื่อภาพที่เราถ่ายมาทั้งหมดทั้งทริปต้องวิ่ง
ต้องสำคัญ
เราสั่งโค้กไว้ให้ค่ะ โค้กซีโร่กับน้ำแข็ง
ตักขึ้นมาเอามาช้อน แล้วก็กัดให้มันแตกเพื่อกินน้ำข้างในนะ
ร้อน
กินได้เลยไม่ร้อน
โกหกอีกป่ะเนี่ย รสชาติเป็นยังไง
อร่อยรสชาติแบบ อร่อยอ่ะก็จริงๆแล้วมันก็จะตระกูลติ่มซำนั่นแหละรสชาติก็ประมาณนั้นแต่นี่ก็น้ำซุปมันหอมๆเค็มๆนะแล้วตัวไอ้ตัวหมูมันอะก็แบบไม่ได้จัดจ้านอะไรมากมันเป็นความนัวๆมากกว่าคงกินแบบเพลินๆอะ
ไหนสารภาพผิดสิว่า
ลืม GoPro ครับวิ่งกลับไปเอามาระยะทางนั้นประมาณ2 กิโล
วิ่งหน้าตั้งเลยใช่ไหม
วิ่งหน้าตั้งแบบว่า
คือตอนที่เฮียวิ่งออกไปอ่ะเขาเพิ่งนึกออกว่าตอนที่เราสแตมป์อ่ะแล้วเฮียวางเอาไว้
ฉันวางหรือแกวาง
เฮียวาง
เหรอลืม
เพื่อที่จะหยิบสมุดให้หนูสแตมป์
อ๋อใช่ใช่
พอสแตมป์เสร็จปุ๊บอ่ะเฮียก็แบบไม่ได้เก็บลงกระเป๋า
แย่เลย
เออแล้วก็คือลืมแล้วก็เดินมาไม่ได้มีใครทักใด
เชิญมาถ่ายให้
ๆนะหอมมาก
อืม
จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเขามีวิธีปรุงน้ำจิ้มด้วยอะแต่ยังไม่ทำเลยอ่ะ
ทำไง
อันนี้เราลองกินแบบ original ไม่มีน้ำจิ้มก่อนไปไหนแล้วอ่ะวิธีปรุงน้ำจิ้มวิธีปรุงน้ำจิ้มนี่เขาก็จะมีการ์ดมาให้แบบนี้
ให้ มีการดมาให้นะก็คือ base มามันจะเป็นถ้วยน้ำจิ้มกับขิง
Thank you
โอเค thank you
ชอบไหม
โอเค
Thank you
อ่ะให้ดูแวบๆก่อนว่าไอตัวที่สั่งมาหน้าตาเป็นยังไง
ว้าว อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งอยากลอง
มีกุ้งข้างบนอ่ะโอเคกลับมาที่นี่
น้ำจิ้ม
เราก็จะมีขิงซอยมากับ thank you so much
For the sauce.
yeah, thank you so much เขาบอกว่าให้ใส่ soy sauce ลงไปมันจะมี soy sauce กับ vinegar ก็คือน้ำส้ม
อืม
อืม
เหมือนอัตราส่วน soy sauce กี่เท่าไหร่นะ สะ
soy sauce 1 vinegar 3
อ่ะลอง
เราจะทำยังไงอ่ะก็คือ
ก็เทลงไปจื๊บ
นับว่าเป็นหนึ่งแล้วกัน
หนึ่ง
จริงๆไม่ชอบ vinegar
ลองใส่ soy sauce อีกนิดนึงไหม
อ่า
ให้จื๊บนานกว่านั้นได้ปะ หนึ่งอ่ะ
อ่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งวินิก้า3เนี่ย
เอาลองเดี๋ยวมีอีกถ้วยหนึ่ง หนึ่ง พอแล้วพอแล้วเนี่ยพอแล้ว
และ ผมเป็นคนทำแล้วคนชิมก็คือต้องเป็นคุณนะครับ
เขา
ก็คือมันเป็นส่วนผสมกันระหว่างซีอิ๊วกับ
อ๋อ
น้ำส้ม
มันก็จะออกมาเป็นเหมือนซอสเปรี้ยว
เหมือนจิ๊กโฉวใช่ไหมอ๋อ
เออเออ อันนี้ข้าวมาแล้ว
ได้จ้า
อร่อยไหม
ก็อร่อยในแบบของเขานะหอมๆแต่ว่า รสชาติจะไม่จัดจ้านเท่าข้าวผัดกุ้งบ้านเรา
หรอ
อืม
แล้วก็มีอันนี้เป็นเสี่ยวหลงเปากุ้ง
อืมก็มือกุ้ง
เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ว่าชูไมอะไรไม่รู้อะสักอย่าง
ชูไมแปลว่ากุ้งภาษาญี่ปุ่นมั้งอืม
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองกินดู
ถ้าใครอยากที่จะถ่ายรูปตึก Taipei 101 แบบเต็มเต็มตึกอะนะคะ แล้วก็วิวสวยๆเนี่ย จะต้องไม่พลาดเดินมาที่หมู่บ้านทหารผ่านศึกซิ่นอี้นะคะ ที่เนี่ยสามารถถ่ายวิวตึก Taipei 101 ได้สวยเลยค่ะ
กำลังทำอะไรครับ
ถ่ายรูปตึก101
ก็ถ้าไปตึกวันโอวันเลยตรงสถานีอ่ะมันก็ตึกมันสูง
เออ มันจะแหงน
เออ
ก็คือเดินเลยมาอีก ตรงเนี้ยเห็นเขาว่ามันจะเป็นหมู่บ้านทหารเก่ายังไม่ได้เข้าไปข้างในนะ
อืม
มันก็จะมีที่ถ่ายรูปตึก101ได้
อ๋อ
เดินมาประมาณ5 นาที แล้วก็เดินผ่านโรงเรียนเด็กอะไรเงี้ยน่ารักดี
เออ
เดี๋ยวลองเข้าไปดู
เอ้ยตรงนี้มันเหมือนเป็นตองโซ่เป็นอะไรหรือเปล่าใช่ไหม
เหมือนไม่รู้เลยแต่ว่ารู้แค่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเท่าที่อ่านมานะ แต่ว่าถ้าฟังละเอียดเดี๋ยวไปบรรยายให้ฟัง
อ่า
แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบหมู่บ้านทหารเก่าซึ่งแถวเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะมันก็มีอันเนี้ยอยู่ก่อนแล้ว
อืม
แต่ว่า พอแถวเนี้ยมันเริ่มเจริญเป็นย่านการค้า เขาก็เหมือนอนุรักษ์ตรงเนี้ยเอาไว้ที่หนึ่งประมาณนั้น
เหมือนเป็นอนุสรณ์สถานบางอย่างใช่ไหม
ประมาณนั้น เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่าค่ะ
อย่างที่เล่าไปอะนะคะว่าที่นี่เป็นหมู่บ้านทหารเก่าแก่ เรียกว่าหมู่บ้านทหารผ่านศึกซิ่นอี้ สร้างขึ้นปี 1948 เพื่อให้ทหารแล้วก็ครอบครัวเนี่ยได้เข้ามาอยู่อาศัย แต่พอวันเวลาผ่านไป ความทันสมัยเข้ามาแทนที่จนหมู่บ้านเนี่ยเริ่มถูกปล่อยทิ้งร้าง ทางรัฐบาล Taiwan เขาก็เลยเข้ามาช่วยอนุรักษ์ไว้ แล้วก็เปิดให้คนภายนอกเข้ามาชื่นชมได้นะคะ แล้วก็ที่เนี่ยเป็นที่ที่เขานิยมมาถ่ายรูปตึก Taipei 101 กันด้วยนะคะ แล้วก็มีบ้านเก่าสภาพดี ทาสีประตูสีสันสดใส สามารถถ่ายรูปได้สบายเลยค่ะ
ที่บอกมันคือหมู่บ้านทหารเก่าอ่ะแต่ตอนนี้เขาก็มาปรับเป็นแบบพวก ร้านค้าต่าง
เป็นร้านชิคๆอยู่นะเป็นร้านแบบ
ๆมีร้านกาแฟอะไรเงี้ย
เป็นโครงสร้างเก่าเนาะแต่ว่า ทำให้มันเป็นร้านแบบทันสมัยมากขึ้นเป็นร้านกาแฟร้านขายชาอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
ดูแล้วน่ารักมากสวยมากบ้านมันหลังเล็กนิดเดียวเองอ่ะเนี่ย บ้านหลังเล็กมาก
ที่นี่มีพื้นที่จัดนิทรรศการด้วยนะคะ เปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 4 โมง หยุดวันจันทร์ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากที่จะมาเจอพวกตลาดขายของมือสองเนี่ย ในหนังสือเขาแจ้งว่าที่เนี่ยจะมีทุกวันอาทิตย์นะคะ ใครอยากมาเนี่ยก็ลองมาวันอาทิตย์กันดูนะคะ แต่ว่าเรามาเป็นวันธรรมดาค่ะ คนก็เลยไม่มากเท่าไหร่ จริงๆด้านในเนี่ยเขาก็มีร้านเหมือนร้านขายของที่ระลึกอะนะคะ แล้วก็เห็นเท่าที่หาข้อมูลมาเขาบอกว่าให้ไปชิมขนมเบเกิลด้วยนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยหิ้วท้องไปที่ Din Tai Fung เรียบร้อยแล้วก็เลยไม่ได้ชิมนะคะ หลังจากนั้นเราก็ถ่ายรูปตามอัธยาศัย แล้วก็ กลับไปที่ตึก Taipei 101 เพื่อชมวิวกันค่ะ
โกโปรหายนะ <laughs> เพิ่งกลับไปหามา อ่ะตอนนี้เรามาเข้ามาที่ไหนแล้วเนี่ย
เอาเป็น Taipei 101กำลังจะไปขึ้นลิฟต์ GoPro กลับมาแล้วดีใจมากเลย
เมื่อกี้ก็มีการ ตอนนี้เพิ่งเข้าคิวเนี่ย ก็ยังไม่มีคิวนะมีเราเป็นคิวแรกนะ
ก็รอก่อน
คือเมื่อกี้ตอนเราเข้ามาเนี่ยเขาก็ตรวจตั๋วตรวจร่างกายเขาเรียกว่าตรวจอะไรนะ
ให้ตรวจร่างกายตรวจสแกนอาวุธ
อะไรอย่างนี้ 你好 แล้วก็มี thank you เขาก็ให้เรามารอลิฟต์นะเขตรอลิฟต์นะ ก็
อันนี้เป็นโมเดล High Speed Elevator
อ๋อ
ของลิฟต์ ว่าเป็นลิฟต์ High Speed
อ๋อ เขาก็แบบมีตัวจำลองนะของลิฟต์ให้เราดู ว่าตึกสูงๆเนี่ยมันก็ต้องมีตัว high speed หรือว่าแบบมีลิฟต์ที่เร็วนะ
เรากำลังจะขึ้นไปชมวิวที่ตึก Taipei 101 นะคะ ด้วยลิฟต์ที่มีความเร็วสูง โดยใช้เวลาเพียง 37 วินาที หรือ 1.01 กิโลเมตรต่อนาทีนะคะ จากชั้น 5 ขึ้นไปสู่จุดชมวิวในชั้น 89 แต่ว่าวันที่เรามาเนี่ย ชั้นที่เป็น outdoor ไม่ได้เปิดให้เข้าชมนะคะ ก็เลยชมวิวแค่ชั้น 89 ค่ะ ในลิฟต์เนี่ยก็คือถูกตกแต่งด้วยภาพหมู่ดาวบนท้องฟ้า สวยมากเลยค่ะ ตึก Taipei 101 สร้างเสร็จเมื่อปี 2004 นะคะ แล้วก็เคยขึ้นชื่อว่าเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลก ก่อนที่จะโดนโค่นแชมป์ไปด้วยตึกเบิร์จคาลิฟาที่เราเคยไปเที่ยวกันเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็คลิกด้านบนได้เลยนะคะ เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว
อ๋อ มันเปลี่ยนแต่ละ นี่กลางวัน พระอาทิตย์ตก แล้วก็กลางคืน
ตึก Taipei 101 ถูกออกแบบโดยชีไวลีเป็นสถาปนิกชาว Taiwan นะคะ เขามีแรงบันดาลใจมาจากต้นไผ่ที่เป็นไม้มงคลของประเทศจีน แล้วก็ออกแบบโครงสร้างให้ยืดหยุ่นต่อเหตุแผ่นดินไหวด้วยนะคะ รวมถึงมีเรื่องของฮวงจุ้ยด้วย รู้หรือเปล่าว่าตึก Taipei 101 เนี่ยที่มีลักษณะเป็นปล้องๆของตึกเนี่ยมีทั้งหมด 8 ปล้อง ซึ่งก็เป็นเลขนำโชคด้วยนะคะ และเมื่อขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ต้องไม่พลาดที่จะมาถ่ายรูปเจ้าลูกตุ้มนะคะ ที่อยู่ระหว่างชั้นที่ 87 กับ 91 เจ้านี่เนี่ยนับว่าสำคัญมากเลยนะคะ เนื่องจากว่าทำหน้าที่คอยถ่วงน้ำหนักตัวตึกแห่งนี้เอาไว้ แล้วก็ช่วยพยุงโครงสร้างตึกให้สมดุลถ้าเกิดกระแสลมแรงขึ้นมา แล้วก็ลดแรงสั่นจากเหตุแผ่นดินไหวด้วยค่ะ ดูสิคะลมแรงมากเลย สำหรับราคาที่ขึ้นมาชมวิวที่ตึก Taipei 101 นะคะ อยู่ที่ 600 เหรียญ Taiwan นะคะ สามารถขึ้นมาชมวิวได้ชั้นที่ 89 ที่เป็น indoor แล้วก็ 91 ที่เป็น outdoor ส่วน outdoor เนี่ย แล้วแต่บางวันที่เขาเปิดให้ชมนะคะ แล้วแต่สภาพอากาศค่ะ สำหรับเราก็อดไปตามระเบียบนะคะ อากาศไม่ได้ดีมาก ส่วนเจ้านี่ก็คือ Damper นะคะ หรือว่าเจ้าตุ๊กตุ้มนั่นแหละค่ะ เป็น character ของที่นี่นะคะโดยที่ตัวของ Damper เนี่ยออกแบบเป็นเหมือนกระแสลมนะคะ แล้วก็ตาแล้วก็ปากเนี่ยเป็นคำว่า 101 มีหลายสีเลยนะคะ เหมือนเห็นว่ามีทั้งหมดประมาณ 5 สีนะ ถ้าเกิดเดาไม่ผิด ด้านบนมีร้านขายของที่ระลึกเยอะเลยนะคะ เพื่อนๆ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย แล้วก็มีร้านชากาแฟให้บริการรวมถึงร้านถ่ายรูปที่ระลึกด้วยค่ะ ก็เลือกกันตามอัธยาศัยได้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกขึ้นมาชมวิวที่ตึก Taipei 101 นะคะ ก็อยากจะให้ตรวจสอบสภาพอากาศให้ดีนะคะ เพราะว่าบางวันเนี่ยก็จะมีหมอกเยอะมองไม่เห็นวิวข้างล่างเลย แต่ก็แล้วแต่ตัดสินใจว่าจะขึ้นมาหรือเปล่ากันนะคะ สำหรับเราก็ถือว่าโชคดีมากๆที่ช่วงแรกก็ยังเห็นวิวอยู่นะคะ พอเริ่มไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็เริ่มมีหมอกละ มองไม่ค่อยเห็นละค่ะ
เรามาเจอตู้ กาจาปอง
เออ
ของตัวอะไรคะเนี่ย
มันชื่อ Damper Baby นะ เป็น character ประจำ ไทเปตึก Taipei 101
แล้วนี่ก็จะเป็น
เอ่อ
character ที่เราจะสุ่มว่าเราจะได้อันไหน
อันนี้เป็นตู้กาชาปองของที่นี่นะ ตู้ใหญ่มาก
ซึ่งมันจะต้องหยอดเหรียญ52เหรียญหน้าตาเป็นนี้
นี่เหรียญ52 เหรียญ
แล้วต้องไปแลกมานะ เพราะว่าปกติเราจะไม่ได้เหรียญนี้มา
อืมคือ Damper Baby เนี่ยแต่ละแบบเนี่ยมันจะ นำเสนอสถานที่ท่องเที่ยว ของคนไทยเอ้ยของคน Taiwan เลยล่ะเนี่ยมันก็จะมีหลายๆแบบ เดี๋ยวลองดูว่าเราจะได้ตัวไหนนะมันมีให้เลือกสีแดงกับสีเหลืองนะ
เขาเอาสีแดง
เอาสีแดงอ่ะ หยอดตาบ ตาบ แล้วก็หมุน
เย้
เอาละ
ออกมาแล้ว
ได้สีเหลือง
เอ้า ทำไมหยอดตู้สีแดงนะ
จะให้แกะเลยไหม
อ๋อ มันมีหลายสีแกะเลยแกะเลยแกะเลย
แกะเลยนะ
อุ้ย
นี่อะไรอ่ะ
ได้ตัวอะไรอ่ะ
ได้ ไอตัวเนี้ย
อ๋อได้ที่มันเป็นรถไฟก็คือได้ตัวสีที่เป็นรถไฟตรงกลาง
อืม
ซึ่ง
มันมีของ
เย
คือมันเป็นของที่ระลึกประจำประเทศไต้หวันน่ะ
่
มันก็เลยมีข้อมูลรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของแต่ละตัวมาให้ดูด้วยให้อ่าน นี่ว่าอะไรมันแสดงถึงอะไร นี่เราได้ตัวนี้มา
เออน่ารักดีอ่ะ
มันชื่ออาริซาน National
อ๋อมัน คือรถไฟ
Scenic Area ก็คือเราไม่ได้ไป
ที่เราไม่ได้ไปเดี๋ยวไว้วันหลัง
เออเออโอเคมันเป็นรถรางมั้งเออ
รถไฟไม่ใช่รถไฟที่ชมแบบพวกธรรมชาติอ่ะ
อ๋ออาริซาน ได้ตัวที่ไม่ได้ไปซะด้วย
ในช่วงที่เราไปเนี่ยเป็นช่วงธันวาคมซึ่งใกล้คริสต์มาสมากๆเลยนะคะ ทางด้านหน้าของตึก Taipei 101 เนี่ยเขาก็เลยทำการตกแต่งประดับไฟไว้สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ไปนิวไทเปไปชมประดับไฟเนี่ยก็สามารถมาถ่ายรูปที่นี่ได้เลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ขากลับเนี่ยเราก็แวะสแตมป์นะคะ เป็นเหมือนสัญลักษณ์ในทุกๆสถานีรถไฟ จะมีสแตมป์น่ารักน่ารักแบบนี้ให้เราสะสมนะคะ เราก็เลยไปซื้อสมุดมาสแตมป์แต่ละสถานีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถสะสมกันได้เลยนะคะ ขากลับ เราแอบแวะ Ximenting แป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีคนอยากช้อปปิ้งตึกของเล่นที่อยู่ที่ว่านเหนียนบิลดิ้งที่ Ximenting ค่ะ ตึกนี้เนี่ยก็ไม่ยากนะคะ พอมาลงสถานี Ximenting เนี่ยก็เดินมาก็จะเห็นตึกอันนี้ค่ะ เราสามารถที่จะเข้าไปได้นะคะ ตึกที่นี่หน้าตาข้างล่างเนี่ยดูไม่เหมือนตึกของเล่นเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆก็ขายของทั่วไปเลยด้านล่างเป็นพวกกระเป๋าเครื่องประดับน้ำหอมอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าชั้นที่เป็นพวกของเล่นหรือว่าของสะสมเนี่ยหรือว่ากาจาปองนะคะ ก็จะอยู่ด้านบน สำหรับ EP นี้ขอลากันไปที่ร้านพิงกระจะปองสีชมพูชมพูนะคะ เจอกัน EP หน้าค่ะ กับ Cheek Journal in Taiwan ค่ะ
ติดตามคลิปสนุกๆจาก Cheek Journal ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ